สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงหลงเรื่องรวยเชได้ กับแม่ค้า นะครับ เลขพาฝากมากับเลขรับฟันเองหนึ่งวันที่หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่ให้มาได้จะไหนฟันได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะ ตลาดกลางดงก็มีผลไม้ขายเด้อค่ะ มีเห็ดนะคะ เห็ดก็มีนะคะหวายนะคะ เห็ดขอนขาวนะคะผักหวานนะคะ เดี๋ยวใน อยากมาอุดหนุนจุดพิกัดอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ตลาดกลางดงนะคะ อ๋อมีหอดแมงละงาม
ยี่สิบสามหกร้อยค่ะบ่มีหยังห้องใต้
ไปสอนใจมาคือมี พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ มีหัวกบมีแมงละงามมีแมงเหี่ยว นะคะ อาหารบ้านๆนะคะ
สามหกร้อยค่ะ
ไข่มดแดงเด้อค่ะยังไงไข่สดๆจ้าไปก้อยไปแกงค่ะ
รังผึ้งนะคะ รังผึ้ง
จ้า มาค่ะรถไถคือเก่าค่ะ ไข่มดเด้อค่ะ ยังใหม่ๆไข่สดๆไข่มดปั่นเฮาจ้า
ทายลงไปกับ เอฟ ซี แบบเอาอีกแล้ว แอดมาทายให้อยากอีกแล้วนะคะ
ไข่มดค่ะ เออบนอย่างดอก ถั่วต้มค่ะไข่มดจ้าไข่มดแดงเด้อค่ะเด้อ ไข่มดแดงค่ะไปก้อยไปแกงค่ะ เห็ดผักหวานค่ะน้องใหม่ค่ะ
มีหน่อไม้มีไข่มดแดงมีผักหวานครบชุดอยู่นี่ดีพอดีเพันยองอย่านั่งให้พร้อมจะได้ผู้พี่น้อง ผักคาจะอมมีหมดนะคะก็ผู้ใดบ่ได้กลับบ้านเฮาอยู่ต่างประเทศเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะแมงกินูนดอกกระเจียวนะคะ อาหารบ้านๆนะคะ
สร้างสี สร้างสีมันมันจะไปยืนรับไข่สร้างอะไร ตามมาเดียว ไข่มดนะคะเด้อผักหวานหวานนะคะ เอาละห้าสิบบาทจับจับไปเลยค่ะไปแซ่บจ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ใช่ เอฟ ซี เบิ่งนะคะกินได้ซิมได้นะคะ แม่เราว่ากินได้ซิมได้ สุดยอดอีหลีอึ้งพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็มีแล้วค่ะ อยากกินยังมากบ้านะคะ
ยังเฮ็ดที่ยังกันนั่นน่ะ
มามาเนี่ยพักเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยฮามอนเนี่ย
ฮะ
นี่ครับเนี่ย
วันนี้บ่
อันนี้เลขแม่ค้านะครับ ที่ในคลิปในคลิปพอเห็นที่
อ่าน
อันนี้อัน
ใส่คำว่าแม่ค้านะครับ
อันหกเก้านี่มีผู้ฝันว่ามีผู้ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนหนึงผู้ชายคนหนึงเพิ่นมาบอกเขียนให้เก้าหก แต่หนูซื้อลอตเตอรี่ไว้อัน สองเก้าหก
อืมซื้อแล้วฝันดีบ่
อันนี้เลขเลขเลขพันปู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 เพิ่นเบิ่งในคลิปนั่นแหละปูเลยโทรมาหาเมื่อเช้านี่ว่า
หน้า หน้าม่อนซื้อแล้วฝันดีบ่
อามอนนี่เอาตัวนี้ให้ปูได้เด้อนี่ปูที่บอกเลขตัวนี้
เป็นเป็นภาพเหรอครับ
แม่นค่ะเพิ่นโทรมาเมื่อเช้าบอกว่าเบิ่งในคลิปเป้ารวยเพิ่นเลยมาบอกเลขตัวนี้
บอกไอ้ซี่เลย
แม่นค่ะ
เรียกวิธีมาเนาะ
อันนี้คือเลข
เลขปู
เลขแม่ค้าเลขมีที่มาครับ
เลขปูเลขปู
จ้ะ อันนี้เลขปู
เลขปูหาศูนย์หา
จ้าศูนย์ห้าเพิ่นให้เน้นบนล่างให้เน้นหกสี่ครับ
เลขปูมีศูนย์หาก็หกสี่เลขเลขแม่ค้าคือเก้าหกหางเดียว
จ้า จ้า
เข้าใจ
อันนี้ปูเพิ่นให้แค่สองตัวบนล่าง
แล้ว ปูให้
วันนี้ศูนย์ห้ากับหกสี่แม่นบอกครับ
ปูให้ข้างบนศูนย์หาข้างล่างหกสี่
แบบนี้จ้ะข้าง
เอานนทิยา
นะคะ
บนจ้ะ
จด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 
บ่มีมือจดบ่บางจากอันทั้งไพ่
มาละ
ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาเบิ้งกัน
ปูเพันไห้ปูเพันไห้ศูนย์หากับศูนย์หาบนหกสี่ล่างแต่ว่าเลขของแม่ค้าของหน้ามอนเก้าหกหางเดียว
จ้ะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สิเป็น
ครับเดี๋ยว บาดนี บาดนีพอเห็นขออนุญาตซี่นะครับ
สี่อย่าง
ซี่ตัวเลข ตัวเลขซี่ตัวเลข เราอย่าไปซี่กัน
ว่า
จ้ะ
ซี่ตัวเลข
จะมีมุก
นี่ตัวเลข
เลย
เขาจะว่า
อาสิ
จ้ะ
อันนี้เลขแม่ค้าครับ
อันนี้ของ
ค่ะ
พอเห็นสิอธิบายฟังนะครับเรื่อง
แมน
มีผู้เฒ่าสองคนเพิ่นเขียนให้
เก้าหกคือเลขแม่ค้า ความฝันเพิ่น
ฝัน
นะครับ
จ้า
ฝันว่าผู้เฒ่าสองคนมาเขียนให้
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นมาน้ำกัน
อื
เพิ่นก็เลยเขียนให้
ม
ครับ
ตัวนี้
เก้า
เก้าหก
จ้ะ
ส่วนหาศูนย์กับหกสี่นี่หลวงพ่อ
ศูนย์ห้า
เลขหลวงพ่ออยู่บนเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเบิ่งในคลิปบ่าวรวยเพิ่นเลยโทรมาหา
อยากเป็นปัน
จ้าเพิ่นว่าแบ่งปันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดศาลา
โอ้ตา
อ่า
แม่นค่ะ
อ๋อให้เป็นสะพานบุญให้
อันนี้เป็นเลขพระเลขมีที่มา
แม่นค่ะเพิ่นจะสร้างศาลา
ศูนย์ห้ากับหกสี่คือเลขมีที่มานะครับ
หลวงพ่อหลวงพ่ออยากสร้างศาลา
ครับ
จ้า
ติดต่อนนทิยาโดยตรงก็ได้นะคะศูนย์
จ้า
เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะถ้าเรียกหลวงพ่อหน่อยๆยังสิมาก
จ้า จ้า เพิ่นให้เน้น
หลาย
เลขพระเลขมีที่มา
เน้นให้บนกับล่างให้ซ้ำนี่ค่ะ
บนศูนย์ห้าล่างหกสี่
จ้า
คือเลขมีที่มานะครับเลขหลวงพ่อเพิ่นสั่งศาลา
ค่ะ แม่นค่ะ
เก้าหกคือเลขแม่ค้า
จ้า
ใช
มีสามอย่างมีสามสาม
่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะสรุปท้ายๆคลิปให้เด้อค่ะว่าสิไปหาอัน
จ้า
ว่าสิย่างไปหาแม่
เอาจากเฮ็ด
สายว่าหันหอดแม่สายหน้าอามอนเอาเลขให้ก่อนก็เลยคลิปนี้ก็เลยมาจบหน้าอามอนนะคะ
จ้า
เดี๋ยว
จ้า
คลิปต่อไปจะไปท้ายแม่สายเด้อค่ะนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปในท้ายคลิปให้เป็นแนวทางของเลขแม่ค้าหางเดียวกับเลขปูฝากมานะคะเพิ่นจะสั่ง
จ้า จ้า
สาราการประเรียนนะคะ ให้ ให้หน้าอามอนเป็นสะพานบุญฝากเลขให้ทางช่องทีมงานของเฮาเนาะสิเว้าโม
จ้า จ้า
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นฮู้ว่าทีมนี้เป็น
<laughs> เพิ่นฝากให้ทีมงานของเฮา
แม่ค่ะเพิ่นเพิ่น
ทีมที่เฮ็ดที่สร้างเป็นทีม
สายบุญ
แม่นค่ะ
สายบุญแม่น
วันนี้เพิ่นเลยโทรมาหาหนูแต่เช้าแต่หกโมงหนูเลยรับเพิ่นว่าปูเด้อนางปูมาปูอยู่บนเพิ่นอยากปูอยากเอ็ดศาลา
เพิ่นก็เลยฝากมา อ๋อ
ปูเลยคิดอันให้เลข เพิ่นว่าให้เน้นหกสี่ล่างอย่างเดียว
เน้นหกสี่ลาง
เน้นหกสี่ล่างเน้นหกสี่ล่าง
แม่นค่ะ
แสดงว่าศูนย์หานี่บน
แม่นเพิ่นว่าศูนย์ห้าบน
กันได้เพิ่นยังให้ยันบนยันลางให้อยู่
บนล่าง
อืมอาขอบคุณขอบคุณหน้ามอนหลายๆนะคะที่เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะให้
เอาพี่น้อง่ แคปหน้าจอกด
จ้า
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของหน้ามอนกับแนวทางของปูนะคะ ขายดีป่ะ
จ้า เพิ่งเพิ่งโทรมาถามเลข
อ๋อคนโทรมาซื้อมันป่ะคะ
เพิ่งโทรมาซักหนัง
อืมได้เปรียบเลยเนาะขายขายในช่องนี่เนาะได้เปรียบเลยให้เฮาเป็นสะพานบุญให้
ได้สองอย่างค่ะจ้า จ้า ค่ะ จ้า
ผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี แม่ค่ะผู้ใดอยากให้เป็นสะพานบุญให้กับพร้อมนะคะ
จ้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สองสองเก้าจ้า
บอกไม่ก็ได้
ย้ำอีกครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สองสองเก้าจ้า
เบอร์โทรของหน้ามอนผู้ใดอยากสั่งซื้อ นะคะ
หนังวัวจ้าซักได้ค่ะ
นะคะ
จ้าส่งออนไลน์ทั่วไทยค่ะ
นะคะเพิ่นส่ง
ส่งออนไลน์ทั่วไทย
ท่านสมัยไปเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
ทันสมัยครับทุกมือเนี่ย ขนาดขายมดแดงก็ยังสแกนจ่ายครับ ขายขายเนี่ย ขายจอกขายหนังก็ สแกนจ่ายก็ได้
นะคะกระจบคลิปนี้เป็นเลขมีที่มาของแม่ค้าหางเดียวเลขหน้าม่อนกับเลข
ขายครอบครัวค่ะ
ปูฝากมานะคะ เลขพระฝากมานะคะ
ครับกับหวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่ค้า เลขพักผ้าฝากมานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ยุทธขอ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขแม่ค้าเลขฟ้าฝากมา เพื่อสร้างวัดห้ามพลาดงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกเจ็ดนะครับ เลขผ้าฝากมากับศูนย์ห้าบน หกสี่ล่างเน้น เน้นหกสี่ล่างนะครับ เลขแม่ค้านี่ก็ฟันได้ เก้าหกตัวเดียวบนล่างนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอโชคดี สวัสดีครับ